ตำนานของช่างตีเหล็ก ตอนที่ 1449 ให้เสียงภาคไทยโดยกริดเทพสมุทร ผู้ทำพันธสัญญากับบาเอลเป็นคลาสที่มีข้อดีในหลายด้าน แต่มันก็ไม่ได้ครอบจักรวาล หนึ่งในข้อบกพร่องพื้นฐานที่ดี หนึ่งในข้อบกพร่องพื้นฐานที่สุดนั่นก็คือมันไม่สามารถกำหนดจุดคืนชีพได้ เมื่อมันตายจุดเกิดก็คือนรก นับตั้งแต่ที่ถูกยกระดับให้กลายเป็นตำนาน ปราณอสูรของตัวมันก็ยิ่งทวีความเข้มข้นจนกลายเป็นข้อจำกัด เป็นข้อจำกัดที่น่ารำคาญเป็นอย่างมาก ใช้เวลานานนับเดือนกว่าจะกลับไปยังตำแหน่งก่อนหน้า นอกจากนั้นอีกหนึ่งสิ่งที่คอยก่อกวนใจมันมาเนิ่นนาน นั่นก็คือเรื่องที่ไม่อาจจะเปิดเกตนรกได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องดูที่ไหนไกล ดูแค่ปัจจุบันก็พอ มันบอกให้เซพาเดียเปิดเกต แต่ว่าไอ้บ้านั่นก็ปฏิเสธ ส่งผลทำให้แอกนัทต้องติดแงกอยู่ภายในนรก ผู้สืบทอดแพ็กมาแข็งแกร่งเกินไป เจ้าควรจะบอกข้าให้เร็วกว่านี้นะ ข้าน่ะรู้เรื่องที่เจ้านั่นเป็นเหนือมนุษย์และกำลังสั่งสมบารมีเทพอบ แต่ว่าระเบิดฝีมือไว้แค่ระดับมุลเลอร์เท่านั้น ข้ามองมันผิดไป คำก็มุลเลอร์ สองคำก็มุลเลอร์ ทำไมถึงต้องใช้มุลเลอร์เป็นบรรทัดฐานกันล่ะ ชายคนนั้นแทบไม่เคยทิ้งความสำเร็จอะไรเอาไว้เลยนะ มนุษยชาติต่างก็ยกย่องมุลเลอร์ ชายผู้ผนึกจอมอสูรมากมาย และถูกยกให้เป็นวีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ สายตาแอกนัท นี่นับว่าเป็นเรื่องที่เหลวไหล จอมอสูรส่วนใหญ่ที่ถูกมุลเลอร์ผนึกนั้นล้วนอยู่ในลำดับต่ำ เฮลกาโอเป็นเพียงจอมอสูรหลักเดียว และมุลเลอร์ก็เอาชนะได้บนโลกกึ่งกลาง ไม่ใช่ในนรกแห่งนี้ ความสำเร็จส่วนใหญ่ของมุลเลอร์เป็นเรื่องที่น่าเบื่อจำพวกปกป้องเมืองหรือว่าช่วยชีวิตผู้คนจากสัตว์อสูร เป็นไอกระจอกอย่างสมบูรณ์เมื่อนำไปเทียบกับกริด แอกนัทนั้นรู้สึกหัวเสียทุกๆครั้งที่ได้ยินเซพาเดียบริวารของบาเอลสรรเสริญมุลเลอร์ราวกับว่าเป็น เดี๋ยวนะ สรรเสริญมุลเลอร์ราวกับว่าเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากที่สุดซะเต็มประดา เซฟาเดียได้เข้าประเด็น ผู้สืบทอดแพ็กมายังปรากฏตัวได้ไม่ถึง20 ปีร้อยไม่ใช่เหรอ แต่ว่ากลับกัน อดีตตำนานล้วนเกิดขึ้นเกิน100 ปีก่อนทั้งนั้น และมุลเลอร์ก็แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ข้ารู้จักแล้วครับ แล้วข้า ผิดตรงไหนกันล่ะแต่หากใช้มุลเลอร์เป็นบรรทัดฐานของบัลลังก์นะอบ การที่ผู้สืบทอดแพ็กมาสามารถทัดเทียมกับมุลเลอร์ได้ ไม่ว่าจะมองมุมไหนมันก็ผิดปกติทั้งหมดนั่นล่ะ ผิดปกติยังไงล่ะฮะ ก็ตำนานเหมือนกันไม่ใช่หรือ แถมยังเป็นเทพ เจ้าคิดอย่างนั้นเหรอ เทพที่เจ้าว่าอย่างมากก็เป็นแค่เทพมนุษย์นะ นับตั้งแต่อดีตกาลมีเทพมนุษย์เกิดขึ้นมามากมายนับไม่ถ้วน ในยุคสมัยที่ผู้คนกราบไหว้บูชาสิ่งมีชีวิตอายุยืน เทพของมนุษย์ไม่ได้ยิ่งใหญ่ถึงขนาดนั้น บารมีเทพไม่ได้ครอบจักรวาลเสมอไป เจ้าไร้เดียงสานัก กบนั้นขำด้วยเสียงอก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 ทุกคน <laughs> ผมก็นึกไม่ออกเลยยังไงก็ทำอย่างนั้นแหละ แอกนัทนึกทบทวนข้อมูลที่ตัวมันเพิ่งจะได้รับหลังจากนั้นก็เริ่มบรรเทาความหงุดหงิด มันหงุดหงิดที่ต้องสูญเสียค่าประสบการณ์เพิ่มเป็น3เท่าหลังจากที่ถูกเฟกเกอร์ฆ่าแต่หากว่ากลับไปโลกมนุษย์ในตอนนี้ก็ไม่มีสิ่งไหนจะรับประกันได้ว่าจะแก้แค้นทันที มันเดินตามเซพาเดียไปอย่างว่าง่าย ที่นี่ ที่ไหนกันเหรอ มันเคยคิดว่าตนจะถูกพาตัวไปหาบาเอลและรายงานผล ตามขั้นตอนปกติ เซพาเดียเป็นบริวารของบาเอล ทว่าปลายทางที่เซพาเดียพาไปไม่ใช่หอคอยของบาเอลแต่เป็นสถานที่ซึ่งตัวของแอกนัทนั้นเพิ่งจะเคยเห็น พื้นที่ในบริเวณดังกล่าวยังคงอยู่ในนรกขุมที่หนึ่ง และนั่นยิ่งทำให้แอกนัทรู้สึกประหลาดใจ บรรยากาศแตกต่างไปจากนรกสิ้นเชิง มันไม่ได้อัดแน่นไปด้วยปราณอสูรและเสียงกรีดร้องของเหล่าสัตว์อสูรในทุกๆหัวระแหงอย่างที่ควรจะเป็น นี่มันเงียบสงบเกินไป เขตเป็นกลางงั้นเหรอ ถูกต้องแล้วอัพ คฤหาสน์ติดหลัง ริมผาติดชายหาด จะเป็นเขตเป็นกลางได้ยังไง บรรดาอสูรจะยอมหรือไงนะ เขตเป็นกลางแห่งอื่นๆมักจะต้องมีเทวรูปยาทานประดับตกแต่งเอาไว้ คล้ายกับเป็นกฎที่ไม่ถูกบรรจุเอาไว้ เหล่าอสูรจะไม่ทำร้ายกันเองในเขตที่ยาทานคอยเฝ้ามองอยู่ ฟังดูค่อนข้างจะเหลวไหล กลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ชอบใช้ความรุนแรงและถือว่านั่นเป็นเครื่องแสดงอำนาจกลับที่ยอมที่จะยุติความรุนแรงเพียงเพราะว่ายำเกรงในตัวยาทาน สิ่งนี้ทำให้ยาทานดูเหมือนกับว่าเป็นเทพแห่งสันติสุขมากกว่าเทพมาร และนั่นฟังดูเป็นเรื่องเหลวไหลสิ้นดี อย่างไรก็ตามที่นี่ไม่มีเทวรูปของยาทาน แล้วทำไมล่ะ ทำไมถึงยังรักษา สถานภาพของเขตเป็นกลางเอาไว้ได้อยู่ เซพาเดียได้อธิบายแอกนัทที่กำลังตั้งคำถามเข้าท่า เป็นเหตุผลมาจากความแข็งแกร่งไงล่ะ เจ้าของคฤหาสน์แข็งแกร่งชนิดที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่ง บริเวณนี้ก็เลยกลายเป็นเขตเป็นกลางไปโดยปริยาย กระทั่งจอมอสูรก็ยังถูกจอมอสูรท้าทายเป็นบางครั้งบางคราว แต่กับสิ่งมีชีวิตบางตนที่เหล่าอสูรต่างหวาดกลัวจนไม่กล้าจะเข้ามายุ่ง อย่าบอกนะว่า เซปางั้นเหรอ อาจจะเกิดมาในฐานะเผ่าอสูรชั้นต่ำไม่ใช่อสูรแท้ๆแต่ก็ได้ขัดเกลาพรสวรรค์ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดจนสามารถใช้ดาบสะบั้นเสียนจอมอสูรได้อย่างมากมาย เซปามีหลายสมญานามทั้งอสูรดาบภูตดาบดาบไร้ใจเป็นต้น แอกนัทเคยได้ยินหนึ่งในเรื่องราวที่โด่งดังที่สุดของเซปานั่นคือการต่อสู้อย่างยาวนานตลอด1 สัปดาห์กับอสูรดาบยารุก ถูกต้องแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่ามีปราณอสูรไม่มาก จึงสามารถโลดแล่นไปบนโลกมนุษย์ได้อย่างไม่มีผลกระทบ แถมมันยังไม่ได้รับผลกระทบจากบรรยากาศของนรกอีก เนื่องจากบรรลุถึงขั้นไร้ใจไปโดยสมบูรณ์แล้ว ดวงตาอันปูดโปนของเซบาเดียกำลังโก้งโค้งเหมือนกับจันเซียว มันเป็นคน เดี๋ยวทุกคน มันเป็นหนึ่งในคนที่สามารถจะฟันประตูห้วงคุกนรกได้ โอ้ <laughs> แอกนัทก็ได้ฉีกยิ้มกว้างออกมา ห้วงคุกนรกคือศูนย์กลางของโลก มันเป็นทั้งจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด ไม่เพียงแต่จะเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างนรกและโลกกึ่งกลาง แต่ยังเป็นประตูสู่สวรรค์อีกด้วย ในวินาทีที่ประตูเปิด สิ่งมีชีวิตกึ่งอิสระอย่างแอกนัทสามารถเดินทางกลับไปยังโลกมนุษย์ได้ตามใจปรารถนา เช่นกับสัตว์อสูร ข้านั้นตั้งใจจะสร้างสงครามมนุษย์และอสูรขึ้นมาสักครั้ง เหมือนกับสมรภูมิหมู่เกาะเบเฮนนะ หากว่าข้าสามารถเกลี้ยกล่อมเซปาให้ช่วยเป็นดาบแห่งสงคราม และเกลี้ยกล่อมคามิคิน ราชันแห่งวิญญาณได้สำเร็จแล้วล่ะก็ฮ่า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  ฝ่าบาทบาเอลจะต้องอนุญาตแน่อบ และอันที่จริงเซพาเดียไม่ได้กังวลเพียงแค่กริดแต่ยังรวมไปถึงเฟกเกอร์ มันสัมผัสถึงอันตรายอันยิ่งใหญ่จากเงา ซึ่งสามารถฆ่าได้กระทั่งตัวตนที่ไม่มีวันตาย ไม่ว่าจะมองมุมไหน เซพาเดียก็มองว่าสงครามระหว่างมนุษย์และอสูรจะต้องถือกำเนิดขึ้นมา มันได้ทำการประเมินว่าตนจำเป็นจะต้องฆ่าตำนานในยุคสมัยปัจจุบัน รวมไปถึงกริดและเฟกเกอร์ เพื่อทำให้มนุษยชาตินั้นอ่อนแอลง คามิเคนงั้นเหรอ ใครล่ะ ผู้ปกครองนรกขุมที่สี่มีพลังในการเปลี่ยนวิญญาณคนตายให้กลายเป็นทาส แตกต่างจากเจ้าที่ใช้ undead เป็นทาสอบ วิญญาณงั้นเหรอ ชื่อของคนตายคนหนึ่งอ๋อไม่ใช่คนตายทุกคน ชื่อของผู้ชายคนหนึ่งได้แล่นผ่านสมองแอคนัททันที แพ็กมา ตัวมันยังคงไม่ลืมว่าดวงวิญญาณของแพ็กมาอยู่ในมือแอคนัท อย่าบอกนะว่า สามารถนำพลังของแพ็กมามาใช้ได้ ช่างตีเหล็กในตำนานและผู้ทำพันธสัญญากับบาเอล มันต่อกรกับกองทัพนรกด้วยการสร้างกองทัพ undead ของตัวเอง หลังจากนั้นก็ติดอาวุธและชุดเกราะด้วยทักษะการตีเหล็กที่ยอดเยี่ยม ในวาระสุดท้ายของชีวิต ตัวมันนั้นคือบุคคลที่แข็งแกร่งจนแม้แต่แอกนัทก็ยังต้องยอมรับ เซวาเดียได้หัวเราะ โฮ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 เดี๋ยวทุกคนไม่ต้องหัวเราะ แน่นอน ราชันตนอื่นเคยสงสัยว่าเหตุใดฝ่าบาทบาเอลถึงได้ทำพันธสัญญากับแพ็กมา พวกเขามองว่ามันเป็นความคิดที่เหลวไหล แต่ถ้าว่าข้าเข้าใจ ฝ่าบาทบาเอลมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลในตอนที่ทำพันธสัญญากับแพ็กมาเพื่อหวังครอบครองดวงวิญญาณออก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  เรื่องจริงกันเหรอ บาเอลมองการไกลถึงขนาดนั้นเชียวเหรอ เซพาเดียตอบแอกนัทที่ยังคงคลางแคลงเป็นการตอบอย่างไม่มองหน้า ข้าเองก็ไม่รู้ว่านั่นเป็นความจริงไหมแต่ว่าข้ารู้สึกแบบนั้นนั่นแหละ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็เถอะเรื่องนี้ก็มีคุณค่ามากพอให้คาดหวัง วิญญาณในตำนานที่วนเวียนในนรกไม่ได้มีเพียงของแพ็กมาสักหน่อย แล้วก็ตัดฉากทุกคนผมเหนื่อยกับการทำในเสียงเซพาเดียนะ ผ่านไป3 เดือนแล้วตั้งแต่ที่ไปเยือนยังเฮอร์มิลตัน ติ๊กและจอมเวทแห่งหอคอยรวมไปถึงนักแปลธาตุของเรดัน พวกนั้นทำงานกันอย่างขยันขันแข็งเพื่อสร้าง warp gate ระหว่างอาณาจักรโอเวอร์เกียร์และเขตปกครองตัวเอง ไม่ผิดจากที่คาดเอาไว้เป็นงานที่ค่อนข้างยาก เกิดเหตุไม่คาดฝันและความล้มเหลวขึ้นหลายครั้งส่งผลทำให้ต้นทุนของ warp gate มีมูลค่าสูงขึ้น อย่างไรก็ตามความคืบหน้ายังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ข่าวดีมีมาเรื่อยๆ คู่รักเซตน็อตและลาเวล่าที่แอบคบกันลับๆมานานจนกระทั่งถูกเปิดโปงโดยแวนเนอร์ต่างก็ได้รับทักษะลับขณะที่ช่วยกันประกอบพิธีกรรมเวทมนต์โบราณ กล่าวกันว่าพวกเขาสามารถเปลี่ยนคลาสได้แต่สุดท้ายก็จงใจเลือกเล่นคลาสเดิมต่อ คลาสทั่วไปเผยให้เห็นถึงศักยภาพที่ยอดเยี่ยมหลังจากที่เลื่อนระดับครั้งที่ 4 ส่งผลทำให้มีประสิทธิภาพไม่ต่างไปจากคลาสลับสักเท่าไหร่ ไม่สิ เมื่อมองดูในบางมุมอาจจะดูดีกว่าซะด้วยซ้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจอมเวทที่ชำนาญธาตุอย่างเซตน็อตและไลโอล่าพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากหลังจากครอบครองทักษะเสริมแกร่งธาตุโดยยังกล่าวด้วยว่าจอมเวทจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นจากเดิมหลายเท่าหากว่าได้เลื่อนระดับถึงครั้งที่ 5 เลเวล 500เลยนะทุกคน ปัจจุบันโอเวอร์เกียร์เงาได้กลายเป็นหน่วยรบระดับแถวหน้า ภายใต้การนำของเฟเกอร์ผู้ที่ถูกติดอาวุธประเภทเติบโตและชุดเกราะเกตมิดภายใต้ความช่วยเหลือจากกริด หน่วยเงาอันเกรียงไกรได้ตระเวนไปทำภารกิจยากๆทั่วทวีป ส่วนหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณลอเอลที่คอยป้อนภารกิจเสี่ยงตายให้ตามคำขอของเฟเกอร์ กองทัพนักลอบสังหารจึงได้ฝึกหนักท่ามกลางสถานการณ์จริง และยิ่งพัฒนาตัวเองอย่างก้าวกระโดดด้วยทักษะการบ่มเพาะเงา กริดได้ตัดสินใจใช้ศิลาเวทมนต์ปริศนาไปกับชุดเกราะของเฟเกอร์ สาเหตุที่ต้องเป็นชุดเกราะไม่ใช่อาวุธ นั่นเป็นเพราะว่าเฟเกอร์คือนักลอบสังหาร นักลอบสังหารมีอัตราการหลบหลีกอัตโนมัติที่สูง จึงได้รับความเสียหายต่ำกว่าคลาสโจมตีประเภทอื่น กล่าวอีกนัยหนึ่ง หากว่าชุดเกราะของเฟเกอร์เป็นประเภทเติบโต นั่นคงจะต้องใช้เวลานานหลายปีกว่าที่มันจะสามารถพัฒนาไปเป็นเกรด legendary หรือว่าสูงกว่านั้นได้ แต่ทางกลับกันแล้ว อาวุธสามารถเพิ่มค่า EXP ได้ง่ายกว่ามาก ปัจจุบันอาวุธกับชุดเกราะของเฟเกอร์เป็นประเภทเติบโตทั้งคู่ กริดจึงไม่ลังเลเลยที่จะใช้ไปกับชุดเกราะ เขาได้ใช้เวลาไปกว่า 2 สัปดาห์เต็มในการสร้างชุดเกราะและอาวุธใหม่ให้กับเฟเกอร์ และผลลัพธ์ออกมาเป็นประเภทเติบโตทั้งคู่ แน่นอน กริดไม่ได้เสียเวลาเปล่า เหล่า10วีรชนผู้ก่อตั้งอาณาจักรต่างก็มีไฟและเพิ่มความกระตือรือร้นหลังจากที่ได้ยินความสำเร็จของเฟเกอร์ รวมไปถึงผลตอบแทนที่กริดได้มอบให้ ในหมู่พวกเขาแล้ว เยสึกะและยูเฟอร์มิน่านั้นโดดเด่นมากเป็นพิเศษ ทั้งสองมาพบกันที่วิหารกันกูนอสโดยบังเอิญ หลังจากนั้นก็ประสบกับความสำเร็จในการล่ากันกูนอส ยูเฟอร์มิน่าที่สืบทอดพลังของมูมัตได้ทำการสร้าง combo มหาเวทเพื่อแยกกองทัพ undead ให้ออกจากกัน โดยที่ในขณะเดียวกันมีรายงานว่าศรปราบมารของเยสึกะคือสิ่งที่ส่งกันกูนอสให้หลับไหลไป ความสำเร็จในหนนี้ใหญ่หลวงนัก กริดซึ่งเคยกังวลว่าแอคนัทจะล่ากันกูนอสทันทีหลังจากที่สูญเสียลิสพอลกลับมาหายใจอย่างโล่งอกราวกับยกภูเขาลูกใหญ่ออกไป อันที่จริงแล้วการล่ากันกูนอสคือสิ่งที่ชาวโอเวอร์เกียร์ไม่เต็มใจสักเท่าไหร่ เป็นเพราะว่านั่นจะทำให้วิหารกันกูนอสเลือนหายไปตลอดกาล อย่างไรก็ตาม บรรดา10วีรชนได้ค้นพบจุดเก็บเลเวลแห่งใหม่ อ๋อ เดี๋ยวทุกคน และในเวลาเดียวกันนั้น ผู้ส่งสารของกิจก็ได้ล่าเฮลกาโอเป็นหนที่2ได้อย่างไม่ยากเย็น ได้ยินมาว่าครั้งนี้บราฮัมให้ความร่วมมือแต่โดยดี สาเหตุที่ตัวเขานั้นยอมร่วมมือ เห็นว่าบราฮัมต้องการจะทดสอบเวทมนต์ที่ตนสร้างขึ้นมาใหม่ ว่ามันจะสามารถใช้ดับเพลิงโลกันได้หรือเปล่า มันเป็นเวทที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหัวใจราชินีเยือกแข็ง แต่ไม่ว่าจะยังไง เหล่าผู้ส่งสารต่างก็ได้รับสมญานาม ถูกยอมรับโดยจอมอสูรลำดับ 9 ตามความประสงค์ของกฤษ บทลงโทษในขุมนรกถูกลดทอนลงไปเป็นอย่างมาก แต่คนที่ค่อนข้างจะโชคร้ายก็คือซาลิเอล สมญานามใหม่ของเธอไม่ได้ช่วยลดโอกาสคลุ้มคลั่งในนรก และมันยังมีโอกาสอาละวาด ทุกคนมันคงต้องเฝ้าระมัดระวังเป็นอย่างดี ง่วงแล้วกริดยังไม่กลับไปกวาดล้างนรกระลอกใหม่ ตัวเขาทรมานตัวเองด้วยการสวมใส่อุปกรณ์ฝึกตน ปีนเขาห่างไกลความเจริญพร้อมๆกับสร้างกางเกงใน อาศัยความช่วยเหลือจากกุญแจมือ ตรวนและผ้าปิดตาของลีจองที่เพิ่มอัตราการได้รับ EXP กริดจึงได้ถือโอกาสนี้เน้นพัฒนาทักษะตัดเย็บ โดยที่มีความช่วยเหลือจากทักษะของจอมอสูรลำดับที่24 นะครับ ก็จอมอสูรลำดับที่ 24 มีชื่อว่านาเบรอส มันบรรจุอักขระหลังจากที่สำรวจนรกครั้งล่าสุดได้สำเร็จ แล้วก็เป็นการกล่าวถึงพลังของเขาเนี่ยทุกคน ติ้ง พลังนาเบรอส พลังกลางธรรมชาติบางแห่ง สมาธิของท่านจะเพิ่มขึ้น หากสถานที่ดังกล่าวเป็นป่า ภูเขา ทุ่งนาหรือเหมืองแร่ ความเร็วในการใช้ทักษะจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย และระยะหน่วงจะลดลงเล็กน้อย จอมอสูรที่ใช้ก้อนหินและพืชพันธุ์ได้หลากหลายวัตถุประสงค์ พลังของนาเบรอสที่ถูกเปียโรทำให้เป็นหมัน ถูกฝังลงไปในอักขระตะกละ และช่วยทำให้กริดพัฒนาตัวเองไปในทิศทางที่คาดไม่ถึง ชายหนุ่มรู้สึกราวกับตนเป็นฤาษีที่เก็บตัวลงในป่าลึก ทั้งวันได้ยินแต่เสียง เดี๋ยวทุกคน วันทั้งวันนั้นได้ยินแต่เสียงโซ่ที่มือสั่นขณะที่สร้างกางเกงใน นั่นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะกังวลว่าตนจะกลายเป็นบ้าไปในตอนไหน นับว่ายังโชคดีที่บรรยากาศไม่ได้ว้าเหวมากนัก เป็นเพราะว่าโนเอะนั้นเอาแต่จ้อไม่ยอมหยุด ส่วนโครงกระดูกโอเวอร์เกียร์และแรนดี้ก็คอยเก็บเลเวลในละแวกใกล้เคียง เฮ้ นี่มัน ตัวเขาสร้างกางเกงในไปแล้วกี่ชิ้นกันนะกริดเชื่อว่าถ้าหากว่าเป็นในชีวิตจริงแล้วล่ะก็ ตนคงจะกลายเป็นนักออกแบบชุดชั้นในชื่อดังไปแล้ว ดวงตากริดสูญเสียความแวววาวอย่างสิ้นเชิง ตอนนี้มีสภาพไม่ต่างอะไรกับตาของปลาตาย แต่ว่าทันใดนั้น ประกายแสงสว่างได้กลับคืนมาในแววตา ติ้ง ท่านประสบความสำเร็จในการผลิตชุดชั้นในชายที่งดงาม ซึ่งเผยผิวพรรณท่ามกลางลวดลายดอกไม้ ชุดชั้นในที่มีชื่อยาบรมก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมา ติ้ง ผลงานชิ้นนี้ได้เปิดมิติให้แก่วงการชุดชั้นใน เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่และน่ายกย่องเป็นอย่างมาก ช่างตัดเย็บทั่วโลกกำลังเฝ้ามองความสำเร็จของท่าน ทักษะการตัดเย็บขั้นสูงพัฒนาเป็นเลเวลสูงสุด และแล้วทักษะการตัดเย็บที่ถูกสั่งสมค่าประสบการณ์อย่างยากลำบากและยาวนาน ในบัดนี้มันถึงคราวได้รับการตอบสนอง ภารกิจประจำคลาสที่ค้างคาในตัวกริดมานานหลายปี ในที่สุดก็ได้ลุล่วง ติ้ง ท่านสำเร็จภารกิจ ฝึกฝนทักษะตัดเย็บ รางวัลสำเร็จภารกิจ ท่านได้รับทักษะการตัดเย็บระดับช่างฝีมือ รางวัลสำเร็จภารกิจ เลเวลของท่านเพิ่มขึ้น 6 ระดับ ทักษะการตีเหล็กในตำนานและทักษะตัดเย็บระดับช่างฝีมือผสานกันเป็นทักษะใหม่ ทักษะการตีเหล็กของท่านก้าวข้ามแพกมาและอยู่ในระดับทัดเทียมเทพ ทักษะการตีเหล็กระดับทัดเทียมเทพและทักษะการตัดเย็บระดับช่างฝีมือถูกผสานกันและพัฒนากลายเป็นเทคนิคของเทพโอเวอร์เกียร์กิจ ทักษะเทคนิคของเทพโอเวอร์เกียร์กิจ การผสมผสานระหว่างจุดสูงสุดของทักษะตีเหล็กและทักษะตัดเย็บ ท่านสามารถจัดการกับโลหะหนังสัตว์และผ้าทุกชนิดได้อย่างไร้ที่ติ ขอเพียงทำด้วยมือท่านจะสร้างสิ่งใดก็ได้ระบบจะนิยามว่าเป็นพลังแห่งเทพ เปิดใช้งานปุ่มการผลิตอัตโนมัติและช่วยลดระยะเวลาในการสร้างได้อย่างมาก คุณสมบัตินี้จะแปรผันไปกับค่าความชำนาญมือ ไอเทมที่ผลิตจะมีเกรด epic เป็นอย่างน้อย มีโอกาสสูงที่จะออกมาเป็นเกรด unique มีโอกาสปานกลางที่จะออกมาเป็นเกรด legendary มีโอกาสต่ำเป็นอย่างมากที่จะออกมาเป็นเกรด myth ค่าสถานะของไอเทมถูกผลิตจะลดลงเดี๋ยวทุกคนขออภัยฮะ ค่าสถานะของไอเทมที่ถูกผลิตทุกชนิดจะเพิ่มขึ้น 30% ทุกครั้งที่สร้างไอเทมเกรด myth ค่าสถานะทุกชนิดจะเพิ่มขึ้น 20 หน่วย และค่าชื่อเสียงระดับทวีปจะเพิ่มขึ้น 1,000 แต้ม หมายเหตุ ยิ่งผลิตไอเทมต่อเนื่อง ไอเทมถัดไปจะยิ่งใช้ทรัพยากรและระยะเวลาน้อยลง ซ้อนทับกันได้ 10 ครั้ง ยกเลิกการจำกัดจำนวนครั้งของทักษะบรรจุอีโก้ สามารถจงใจสร้างไอเทมประเภทเติบโตได้แล้ว สามารถฝังเวทมนต์ไปกับไอเทมได้ โดยไม่ต้องใช้วัสดุพิเศษ แต่ต้องเป็นเวทมนต์ที่ท่านครอบครองอยู่เท่านั้น หากผลิตไอเทมด้วยวัตถุดิบพิเศษธาตุดังกล่าวจะถูกยกระดับให้มีประสิทธิภาพสูงสุด สามารถใช้พลังเทพเพื่อกำหนดสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของได้ในระดับหนึ่ง ไอเทมที่ถูกผลิตขึ้นไม่จำเป็นจะต้องผูกมัดกับเจ้าของ นี่คือทักษะที่สมบูรณ์แบบ ไม่สามารถพัฒนาได้อีก ไม่สามารถดึงศักยภาพซ่อนเร้นได้ สมบูรณ์แบบ วลีสั้นๆที่อธิบายถึงเทคนิคของเทพโอเวอร์เกียร์กิจ คำดังกล่าวมีพลังมากพอที่จะทำให้กริดนั้นตื่นเต้น ตัวเขานั้นรู้สึกราวกับความเหน็ดเหนื่อยทั้งหมดได้รับการตอบแทนสักที ขณะที่กำลังขนลุกอย่างซาบซ่าน ข้อความแจ้งเตือนภารกิจใหม่ได้แสดงขึ้น ติ้ง การพักผ่อนของแพกมา ภารกิจสุดท้ายของคลาส